สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 5 นาทีคลายสงสัยกับช่องช่างสงสัยนะครับ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2563 หรือ 3 วันที่ผ่านมานี่เองรัสเซียเพิ่งได้ประกาศว่าเขาได้คิดค้นวัคซีนป้องกันไวรัส COVID-19 เป็นที่สำเร็จแล้วนะครับ และประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะช่วยโลกนี้แล้วท่ามกลางความสงสัยของคนทั่วโลกว่าเขาทำได้แล้วจริงๆเหรอแต่ก่อนจะคุยกันต่อนะครับเรามารู้จักการพัฒนาวัคซีนในขั้นตอนต่างๆกันดีกว่านะครับ โดยทั่วไปแล้วการพัฒนาวัคซีนจะประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกันได้แก่ขั้นตอนแรกคือเฟส 0 หรือเฟส 0 ต่อไปผมขอใช้คำว่าเฟสแทนคำว่าขั้นตอนนะครับในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่า Pre-clinic Test เป็นช่วงของการศึกษาผลของวัคซีนในห้องปฏิบัติการผ่านสัตว์หรือ Lab Test และเลือกวิธีในการพัฒนาวัคซีนนะครับ ส่วนเฟสต่อไปเรียกว่าเฟส 1 หรือ Safety Trial คือการทดสอบในมนุษย์แบบปลอดภัยจะเป็นการทดสอบที่จะทำกับกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็กมากไม่เกิน 10 คนในสภาพที่ควบคุมกันอย่างเข้มงวดมีทีมทดสอบคอยติดตามอยู่ตลอดเวลาเพื่อดูผลกระทบและผลข้างเคียงจากวัคซีนหากยืนยันได้แล้วว่ามันไม่มีผลเสียกับผู้ทดลองก็จะขยับไปยังเฟสต่อไป ส่วนเฟสต่อไปเรียกว่าเฟส 2 หรือ Expanded Trial คือการทดสอบซ้ำกับกลุ่มตัวอย่างเหมือนกับเฟสแรกแต่เพิ่มมาที่หลักหลายร้อยคน และแบ่งเป็นหลายกลุ่มเช่นเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุเพื่อดูว่าวัคซีนเนี่ยให้ผลกระทบแตกต่างกันอย่างไรในแต่ละกลุ่มตลอดจนทดสอบเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความปลอดภัยของวัคซีน เฟส 3 เรียกว่า Efficiency Trial คือการทดสอบในมนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพคือการทดสอบที่ใช้ระบบเดียวกันเหมือนเฟสที่ 2 แต่เพิ่มจำนวนผู้ทดลองมาเป็นหลายพันคน และมีการทำยาหลอกโดยผู้ที่ได้รับวัคซีนไปนั้นจะไม่รู้ว่าตัวเองได้รับวัคซีนแท้หรือวัคซีนเทียมเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างต่างๆระหว่าง2กลุ่มนี้อย่างละเอียดหากระยะนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีวัคซีนจะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการตรวจรับรองโดยหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งในประเทศและระดับสากล ส่วนเฟสสุดท้ายคือเฟสที่ 4 ที่เรียกว่า approval phase หรือว่า monitoring phase คือระยะที่วัคซีนได้รับการอนุมัติและมีการแจกจ่ายรวมถึงจำหน่ายวัคซีนให้กับผู้คนทั่วไปแล้วแต่ในระยะนี้การทดสอบก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่นะครับ ซึ่งเป็นการเก็บผลในระยะยาวอาจจะเป็นหลัก10ปีก็ได้ซึ่งกลุ่มตัวอย่างมีขนาดใหญ่และหลากหลายทางผู้ผลิตวัคซีนจำเป็นต้องคอยสังเกตดูว่าวัคซีนของเขายังคงประสิทธิภาพและช่วยสร้างภูมิคุ้มกันได้เหมือนเดิมหรือไม่และค้นหาผลข้างเคียงใหม่ที่อาจเกิดขึ้นเพื่อมาปรับปรุงและพัฒนาวัคซีนต่อไป เรากลับมาที่เรื่องของรัสเซียกันนะครับตอนนี้เขาอยู่เฟสไหนแล้ว ข่าวต่างประเทศรายงานว่าจริงๆแล้ววัคซีนของรัสเซียเนี่ยยังถูกทดสอบกับคนจำนวนน้อยมากว่ากันว่าน้อยกว่า100คนด้วยซ้ำและบางแหล่งข่าวก็บอกว่าถูกทดสอบเพียงแค่38คนและลูกสาวของประธานาธิบดีปูตินก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งคาดกันว่าจริงๆแล้วน่าจะพัฒนาอยู่ในช่วงเฟส 2 เท่านั้นและข่าวความคืบหน้าอย่างเป็นทางการของรัสเซียส่วนใหญ่ก็จะเป็นความลับและไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับวัคซีนเปิดเผยเลย จะมีก็เพียงแต่คำพูดยืนยันของปูตินที่บอกว่ามันมีประสิทธิภาพและได้ผลและรัสเซียก็ได้เดินเรื่องยื่นขอการรับรองวัคซีนจากองค์กรสากลอย่างองค์กรอาหารและยาของสหรัฐแล้วนี่คือเขาจะข้ามจากเฟส 2 ไปเฟส 4 เลยทีเดียวนะครับ แม้แต่ ACTO หรือสมาคมองค์กรทดลองทางคลินิกที่มอสโกก็ได้ยื่นหนังสือเพื่อขอให้รัฐบาลเลื่อนการอนุมัติวัคซีนตัวนี้ออกไปจนกว่าการพัฒนาจะผ่านเฟส 3 เสียก่อน นักวิทยาศาสตร์บางคนก็ให้ความเห็นว่ารัสเซียรีบประกาศเพียงเพราะว่าเขาต้องการชัยชนะว่าชาติตนเองเป็นชาติแรกที่กู้โลกนี้ได้แต่จริงๆแล้ววัคซีนของเขามันมีพื้นฐานอยู่บนความคาดเดาความคาดหวังหวังว่ามันจะใช้ได้ นักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นยังกล่าวว่าการคาดหวังว่ามันจะใช้ได้กับการพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้นั้นแตกต่างกัน ถ้ารัสเซียอนุมัติให้ใช้วัคซีนตัวนี้จริงๆมันอาจจะใช้ได้เฉพาะในประเทศของเขาเพราะประเทศอื่นอาจจะไม่ยอมรับมัน เรื่องนี้จะจบได้แบบดีที่สุดก็คือวัคซีนนั้นใช้ได้ผลและรัสเซียก็จะเป็นชาติแรกที่ทำได้หรืออย่างแย่ที่สุดก็คือวัคซีนนี้ไม่ได้ผลและประชาชนก็จะอยู่อย่างหวาดระแวงต่อไป แหล่งข่าวยังได้กล่าวอีกว่าจริงๆแล้วการผลิตวัคซีนนี้ไม่ควรเป็นการแข่งขันมันควรเป็นการร่วมมือกันถ้าใครทำสำเร็จก็ต้องควรแบ่งปันให้ทั่วโลกสามารถผลิตวัคซีนได้ไม่ใช่ผูกขาดด้วยประเทศใดประเทศหนึ่ง และข้อมูลล่าสุดจาก WHO ในวันที่ 14 สิงหาคม 2563 ตอนนี้ทั่วทั้งโลกมีทีมวิจัยเพียง 7 ทีมเท่านั้นที่อยู่ในเฟส 3 ซึ่งรัสเซียไม่ใช่หนึ่งในนั้น แต่รัสเซียก็เป็นทีมแรกที่ประกาศว่าเขาพร้อมจะแจกจ่ายวัคซีนแล้วโดยไม่สนข้อกังขาต่างๆจากทั่วโลกโหดสัตว์รัสเซียจริงๆ ได้ข่าวมาว่าเวียดนามก็กำลังจะตามรัสเซียไปติดๆด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเรารู้รายละเอียดเพิ่มเติมจะรีบมาเล่าให้ฟังนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม 5 นาทีคลายสงสัยกับช่องช่างสงสัยนะครับสวัสดีครับ